เห็นไม้ไผ่ลำงามๆ ก็เลยอยากจะกินข้าวหลามครับ โอ้ฟังเสียงน้ำเดือด น่าจะสุกแล้วนะครับเนี่ย ตั้งแต่สามโมงเช้าเนี่ยถึงสามโมงเย็นเนี่ยกว่าจะได้กิน <laughs> ไหน ขอเปิดดูหน่อย เออ